เอาแต่วันนี้ใหญ่ ใหญ่มาก ตัวเข้ม แต่พลังช้างไงล่ะ
ครับกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันอยู่ที่มุมพี่ฝรั่งแกกลุ้มใจถ้าจะไปไม่ไหวเจอพี่บัวขาวแกใส่ยับหนีออกมาเตะเข้าใจโค้งไปทีนึงอัดเข้าหน้าไปที่มุมเย่ทีอัดใส่ยับเลยบอกมึงมานี่ตีเข่าเข้าไปศอกเข้าไปใส่อีกสุดท้ายไม่ไหวคอล้มไปเองบอกพอแต่กราบตับแตกอยู่ข้างในแล้วกรรมการเดินเข้ามาถามเลยพี่จะไปวัดหรือโรงพยาบาลอันดับที่เก้าเริ่มมาดูเชิงกันแป๊บเดียวพี่บัวขาวเตะเข้าสีข้างพี่ฝรั่งแสดงอาการเจ็บนิดๆก่อนบอกขอถีบคืนบ้างบัวขาวบอกกูไม่ยอมแล้วฟันศอกแล้วบอกกรรมการให้นับกรรมการบอกลักษณะนี้ไม่ต้องนับรอหามลงอย่างเดียวครับดูภาพช้าครับพี่แกเห็นมีขี้หูอยู่ทางหูซ้ายเลยใจดีจะแค่ให้ใช้มือก็ลำบากเลยฝากศอกไปให้เลยต้องลงไปนอนจูบกับพื้นยืนไม่ขึ้นกันเลยทีเดียว อันดับแปดก็กรรมการบอกชกกระชนหมัดเตรียมจัดกันเต็มที่พี่บัวขาวแกยันด้วยตีนขวาแล้วซัดด้วยขาซ้ายแล้วก็ยักย้ายคอออกมาเล็งนิดเล็งหน่อยเข่าซ้ายเข่าขวาแล้วลงไปนอนนับดาวมายุรีกันไปเลยกรรมการบอกพอพอเดี๋ยวตาย ดูภาพช้าครับพี่บัวขาวแกตีเข่าตีเข่าตีเข่าจะบอกเราไม่ไหวแล้วอะพอเถอะจะสวนกลับพี่บัวขาวก็ได้แค่สวนจตุจักรคำทำอะไรไม่ได้ และจังหวะสุดท้ายครับเจอคอมโบเซตเข่าซ้ายเข่าขวาลงไปนอนใส่กลอนแบบไม่ต้องลุกขึ้นมาเลย อันดับเจ็ดเริ่มมาพี่บัวขาวเนี่ยแกเป็นคนอัธยาศัยดีครับแกเริ่มต้นด้วยการทักทายที่ปลายคางพี่วัดสันหัวทิ่มก่อนจะโงหัวขึ้นมาแล้วหาสิ่งพิรุธว่าเมื่อกี้นี่ที่คุณโดนนี่หมัดหรือค้อนหนักชิบหายกรรมการให้ชกต่อพี่บัวไม่รออะไรเดินเข้าใส่ทันทีแล้วก็เปี้ยงคางดอกที่สองคราวนี้ครับเริ่มเดินไม่เป็นเห็นดาวลอยมาแต่ไกลใจวิววิวหิวข้าวเหนียวขึ้นมาแต่ใจนักสู้ยังคงอยู่เพื่อสู้ต่อกรรมการให้ชกรอบสามคราวนี้ไม่เดินถามเข้าไปจามที่ใบหน้าลงไปนอนหมอบกระแตตุ๋ยคุยไม่รู้เรื่องเลยทีนี้อันดับที่หกเข้าหน้าดอกที่หนึ่งรอที่หนึ่งและตามด้วยดอกที่สองพี่แกใส่ยับจนหน้าเบ้ตาเหล่แล้วก็ปิดบัญชีด้วยกันซัดซ้ายขวาลงไปนอนแผ่ลาทับกรรมการพลานเจ็บไปด้วยเลยฮะดู replay พี่แกฟันศอกแล้วออกหมัดซ้ายขวาจากนั้นแววตาก็ล่องลอยค่อยๆล้มลงไปครับอันดับที่ห้ายืนดูเชิงด้วยความมั่นใจก่อนจะกระโดดเข่าลอยแต่พี่บัวแกสอยกลับนิ่งๆไส้ติ่งแทบแตกกระแทกป้ายการบินไทยรักคุณเท่าฟ้าแต่ตอนนี้ช่วยพากูไปโรงพยาบาลก่อนดูกันช้าๆชัดๆจัดเต็มหมัดซ้ายเข้าชายโครงลงไปนอนคุยกับพื้นเลยเจ็บแทนจริงๆ อันดับที่สี่ครับซัดเข้าหน้าและตามด้วยเข่าแต่พี่บัวขาวบอกใบหน้าเราเอาไปตีบวกมาแล้วไม่มีช้ำและก็ปั๊มหมัดขวาเข้าคางหมดหนทางสู้ต่อท้อใจลงไปนอนให้นับถึงกับแพ้เลยดู replay ครับพี่แกซัดเต็มข้อล่อเต็มหมัดจัดเต็มไม่ต้องใช้เข็มเย็บอะไรเพราะช้ำในไอแทบเป็นเลือดเลยช็อตนี้ อันดับที่สามมาถึงพี่คิมจุนแกขุนหมัดจัดเต็มแต่จวนลมดังจั่วไพ่ไม่โดนและพี่บัวขาวแกหลบโคตรไวและใส่เข้าหน้าลงไปนอนหาเหรียญบาทที่พื้นเลยครับดูภาพช้าครับพี่คิมจุนแกใส่เต็มกำลังหวังเอาให้ล้มแต่ไม่สมปรารถนาโดนย้อนเข้าหน้าพาล้มคืนลงเอยด้วยการน็อกไป อันดับที่สองพี่สาโตะแกเจาะยางแต่ไม่เข้าเลยเอาตีนกาจะยันแต่พี่บัวดันจับได้แล้วซัดหน้าสั่นลั่นโลกลงไปโขก พื้นแบบไม่ต้องนับจับเช็คสมองอย่างเดียวเลย ดู replay แบบเน้นๆครับจะถีบเจอจับขาหาทางออกไม่ได้พี่บัวขาวแกออกอาวุธออกอาวุธที่พัฒนามาเป็นชุดใส่ไปเต็มเต็มสุดแม่งต้องแดกหมัดโอ้โหเจอหมัดพี่แกแบบนี้ใครยืนไหวแม่งก็ไม่ใช่คนละฮะหมัดโคตรหนักต้องพักยาวเลยอันดับที่หนึ่งชิชิโดแกจัดหมัดไวดังดูหนังกังฟูดูครับต่อยเป็นหมัดพับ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 พี่บัวขาวแกเดินออกมาจากก้านคอแต่ไม่โดนถ้าโดนคอมึงแทบขาดแน่นอนแล้วก็ซัดปลายคางลงไปนอนร้องคลางกรรมการมานับเลยครับดูภาพช้าแบบเน้นๆครับนี่แลกหมัดกันคนหนึ่งเหมือนมดกัดช้างคนหนึ่งเหมือนช้างเหยียบมดเมื่อความแรงแม่งต่างกันพี่ชิชิโดจึงภาพตัดพลัดลงไปนอนแบบแทบไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นลำบากหากโดนหมัดของผู้ชายตีบวกทั้งร่างกายบัวขาวบัญชาเมฆ